หมูเจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
คดไข่หิน คดไข่หินเป็นหนึ่งในของขลังที่ได้มาจากธรรมชาติ คดไข่หินนั้นเป็นหินที่มีลักษณะกลมเกลี้ยงเป็นมันวาวขนาดเท่ากับไข่ไก่ แต่บางลูกก็มีขนาดเล็กเท่ากับไข่นกกระทา มีสีเนื้ออ่อนๆหรือสีเทาดำคล้ายกับหินเนื้อแข็ง ซึ่งเป็นของมงคลที่หายากที่หลายๆคนเชื่อว่าหากได้นำมาบูชาหรือพกติดตัวแล้ว จะทำให้เกิดโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา หากใครที่ทำการค้าขายแล้วพกพาติดตัวไปด้วยก็จะทำให้ค้าขายดีมีกำไร ไข่หินที่ทำให้เกิดอานุภาพนั้นจะมีหลายลักษณะด้วยกัน เช่น ไข่หินที่ไม่ผ่านการปลุกเสกใดๆ เนื่องจากเชื่อว่าไข่หินนั้นเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวเอง เพราะมีเทวดาสถิตรักษาอยู่ โดยฤทธิ์ของไข่หินนั้นมักจะปรากฏในทางเมตตามหานิยมและโชคลาภ สำหรับไข่หินอีกลักษณะหนึ่งที่ผ่านการปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์นั้น จะประจุพลังจิตและคาถาอาคมต่างๆเข้าไป รวมไปถึงมีการจารอักขระเลขยันต์ลงไปบนผิวของไข่หินด้วย จะทำให้เกิดความเข้มขลังมากยิ่งขึ้น หากปรารถนาอยากให้ไข่หินมีอานุภาพทางด้านใด ก็จะทำการจารอักขระในด้านนั้นๆ และปลุกเสกอธิษฐานจิตเพื่อให้ได้สมปรารถนา ทว่าการที่จะปลุกเสกอธิษฐานจิตเพื่อให้เกิดผลโดยแท้จริงได้นั้น ก็ต้องเป็นระดับพระเกจิอาจารย์หรือผู้ที่มีพลังจิตอันแก่กล้าเท่านั้น ซึ่งจะทำให้ไข่หินนั้นมีอานุภาพเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว เพราะนอกจากฤทธิ์ที่มีอยู่ในตัวของไข่หินเองแล้ว ยังมากด้วยบารมีของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ประจุพลังอำนาจทางด้านเมตตาและอื่นๆลงไปด้วยนั่นเอง คดไข่หินถือว่าเป็นของขลังของมงคล สามารถพกพาติดตัวไปไหนมาไหนได้ หรือวางไว้บนแท่นบูชาก็ได้ แต่ไม่ควรให้เสมอกับพระพุทธรูป ควรวางไว้ในที่อันเหมาะสม ไม่วางเอาไว้ในที่ต่ำเกินไป ส่วนการบูชาที่จะให้ผลดีนั้น ผู้บูชาควรหมั่นประกอบบุญกุศล รักษาศีลอย่างสม่ำเสมอ บูชาโดยใช้ดอกไม้หรือของหอมในทุกๆวันพระจะดีนักแล